ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาทองคำพุ่งขึ้นเนื่องจากตลาดติดตามแผนภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ซึ่งอาจทำให้สงครามการค้าโลกรุนแรงขึ้น ก่อนที่สหรัฐจะรายงานตัวเลขเงินเฟ้อชุดใหม่ หลังจากที่ราคาผู้บริโภคพุ่งสูงขึ้นในเดือนมกราคม ตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปล่วงหน้าพุ่งขึ้นจากความคาดหวังเชิงบวกต่อโอกาสของข้อตกลงสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซีย ชดเชยการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล ขณะที่อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอาจปิดกั้นโอกาสในการผ่อนคลายนโยบายใดๆในปีนี้ Coincheck ซึ่งเป็นตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลของญี่ปุ่นรายงานว่ามีรายได้เพิ่มขึ้น 75% ในไตรมาสที่ 3 ซึ่ง CEO ของบริษัทแม่ได้ให้เครดิตกับการควบรวมกิจการที่ประสบความสำเร็จ และการจดทะเบียนในตลาด NASDAQ รายได้ประจำไตรมาสของ Coincheck พุ่งสูงถึง 782 ล้านดอลลาร์ หุ้นดอลลาร์วอน2รายการร่วง 0.3% ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO กำลังส่งสัญญาณซื้อค่ะ หุ้นออสซี่ดอลลาร์2รายการสูงขึ้น 0.3% ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ STO บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ หุ้นหยวนดอลลาร์2รายการซื้อขายในทิศทางคงที่ในรอบการซื้อขายล่าสุด โมเมนตัมวัดค่าการซื้อขายหรือ RSI กำลังส่งสัญญาณขายค่ะ หุ้นออยล์ดอลลาร์2รายการร่วง 0.7% ในรอบการซื้อขายล่าสุด ตัวชี้วัดโมเมนตัมที่รวมพฤติกรรมระยะสั้นกลางยาวหรือ UO บ่งชี้โอกาสที่ขายค่ะ การประกาศตัวเลขสูงอาจทำให้ตลาดแกว่งแรง แต่ก็อย่ามองข้ามตัวเลขระดับต่ำที่อาจพลิกกระแสในช่วงท้ายได้ บางกรณีหลังประกาศข้อมูลใหม่ๆ ราคาเคลื่อนไหวแรงแล้วค่อยๆ กลับมาใกล้จุดเดิม อาจแปลว่าปัจจัยนี้ยังไม่เปลี่ยนโครงสร้างตลาด
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ